เมนูวันนี้นะครับทุกคน ปลากระป๋องกระทะร้อนใส่ไข่ น่ากินมากๆ เลย บอกเลยว่าข้าวหมดหม้อแน่นอนนะ เมนูนี้นะทุกคน
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ทำเมนูอะไรดี อยู่ใกล้เซเว่นนี่ วันนี้ทำเมนูปลากระป๋องนะครับทุกคน ปลากระป๋องนะ ปลากระป๋องกระทะร้อนนะ นั่นแหละ เป็นไงล่ะ ปลากระป๋องกระทะร้อนใส่ไข่ไปด้วยนะทุกคน
Wow.
นี่ จะอร่อยขนาดไหนไปดูกัน ง่ายๆ นะทุกคน มีกระทะร้อนใบหนึ่ง ซื้อปลากระป๋องมา แล้วก็เทไข่ใส่ ไข่ยางมะตูม
Wow.
ซุปเปอร์เจถึงครัวแล้วนะครับ เราไปเริ่มทำกันดีกว่าทุกคน หิวข้าวแล้วนะเนี่ย เมนูวันนี้ก็คือทุกคน ปลากระป๋องกระทะร้อนใส่ไข่ ปลากระป๋องกระทะร้อนใส่ไข่นะครับ เราใช้ปลากระป๋องสองกระป๋องนะ
เรามาเริ่มทำกันดีกว่าทุกคน เราจะใส่เนยผัดให้หอมนะ เพื่อให้มันหอมนะครับ แล้วก็ใส่กระเทียมมาด้วยผัดให้หอมนะทุกคน ให้กลิ่นหอมมากๆ เลยนะ แล้วก็หอมแล้วก็เทปลากระป๋องใส่เลยนะทุกคน วันนี้ใช้ปลากระป๋องสองกระป๋องนะฮะ สองกระป๋องเลยนะ โอ้ กลิ่นหอมน่ากินมากทุกคน ดูสีสันสิ น่ากินจริงๆ เริ่ม ปลากระป๋องมีสี่ชิ้น แล้วก็จะแบ่ง แล้วจะผ่าครึ่งนะทุกคน ผ่าครึ่งนะ ผ่าครึ่งแล้วก็เอาไว้ตรงกลาง ตรงกลางนี่ก็เอาไว้ใส่ไข่นะทุกคน ตอกไข่ใส่ลงไปเลยนะครับ โอ้ ไข่ลูกแรกก็แตกแล้วนะทุกคน <laughs> ลูกที่สอง ลูกที่สองไม่แตก โอ้ จะโรยด้วยหอมแดง พริกขี้หนูซอยนะทุกคน เอ้ย ใส่ไปเลย อยากกินเผ็ดๆ ก็ใส่พริกขี้หนูเยอะหน่อย ปิดฝาสัก 3 นาทีนะ เปิดฝาออกมา โอ้โห ไข่กำลังจะเป็นยางมะตูมพอดีเลยนะทุกคน แล้วก็เอาผักชีโรยหน้านะทุกคน น่ากินมากๆ เลย บอกเลยเมนูเนี่ยข้าวหมดหม้อแน่นอนนะเนี่ย ว้าว น่ากินจริงๆ เลย ลองกันไปทำดูนะทุกคน อร่อย นี่ ไข่ยางมะตูมเลยนะนี่ น่ากินมากๆ ข้าวสวยร้อนๆ นะไม่ต้องพูดถึงนะทุกคน โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะครับทุกคน คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ก่อนจะลาจากกันก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะทุกคน เวลาลงคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนนะครับผม ไปแล้วครับทุกคน น่ากินมากๆ เลย ดูดิ โอ้โห หิวข้าวแล้วนะเนี่ย หิว